โอ้อันนี้รสอะไรไม่รู้แต่อร่อยมากอะ อร่อยมาก ทุกคนตอนนี้พิมพ์เปิดพรีออเดอร์แก้วน้ำแล้วนี่เป็นแก้วน้ำพลาสติก 2 ชั้นใส่ได้ทั้งน้ำร้อนแล้วก็น้ำเย็นราคา 249 บาทเท่านั้นรวมค่าส่งแล้วนะทุกคนมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะ พิเศษสุดๆสำหรับคนที่สั่งพรีออเดอร์แก้วใบนี้จะได้รับ thank you card ในการนั้นก็จะเขียนชื่อเล่นของคนที่สั่งและก็สามารถเลือกได้ว่าจะให้พิมพ์พี่ก้าหรือพี่โมเป็นคนเขียนการ์ดใบนี้ ถ้าใครสนใจสามารถสั่งพรีออเดอร์ได้ที่ลิงก์ตรงปักหมุดเม้นแรกเลยนะหรือสแกน QR code ตรงนี้ ขายของเสร็จแล้วขอบคุณค่ะ
เอ๊ะเป็นไงกลางแดด
เอ๊
ร้อนสวัสดีค่ะพิมก็อตซิลล่าตอนนี้เราอยู่กันที่ไอคอนสยามแต่เราไม่ได้จะมาที่ไอแบบเราไม่ได้จะมาที่ไอคอนสยามเราแค่แวะมาจอดรถเพื่อที่จะเดินทางไปร้านไอติมเพราะว่าที่ร้าน110 bar อยู่ที่แถวแถวไอคอนสยามห่างกันประมาณ500 เมตรสามารถเดินไปได้อยากจะบอกว่าตอนนี้หน้ามงหน้ามาเปิดหมดเลยเข้าร่มกันร้อนคลิปนี้พิมพ์ลุ้นแบบลุ้นมากเว้ยทุกคนเพราะว่ามันคือร้านไอติมที่ไม่ใช่ไอติมรสธรรมดามันเป็นไอติมที่แบบรสชาติแปลกๆเยอะมากมีแบบน้ำมนต์พวงมาลัยมิโซะด้วยความที่เชฟร้านเนี้ยเขาอินดี้มากเว้ยทุกคนเราต้องไปฝั่งไหนทางไหน
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
อันนี้เหรอโอเคเข้าทะลุอันเนี้ย
ไม่ใช่แฮร์รี่พอตเตอร์
เหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์
เฮ้ยเขาเรียกว่าประตูอะไรนะ
9 7 3 0 4
9 เศษ 3 ส่วน 4มาเดี๋ยวเราเข้าอันนี้กัน
แล้วไปออกหน้าร้านเลยนะ
โอ้โห
พูดไปหมดแล้วร้านเลยเท่ๆเออเท่ๆเลย
CG อีก เป็นการข้ามประตูมิติที่ร้อนมาก
ตอนนี้เราอยู่ซอยอะไรนะ
อ๋อ ตอนนี้อยู่ซอยเจริญนคร10ที่พิมพ์บอกว่าลุ้นมากๆในคลิปนี้เพราะเลยรู้ไหมไอ้รสแปลกๆนั้นอ่ะเขาไม่ได้ว่ามาตุ้มทีเดียวทุกวันนะเว้ยเขาจะเหมือนแรนดอมในแต่ละวันว่าบางวันก็มีรสชาติแปลกๆเยอะบางวันก็มีแค่หนึ่งรสชาติพิมก็เลยลุ้นว่าวันนี้มาถ่ายคลิปด้วยถ้าเกิดได้ไอติมรสชาติไม่ค่อยแปลกไปเราจะเฟลหรือเปล่ามาทั้งทีอะก็อยากจะลองชิมไอติมรสแปลกๆหลายๆรสอะแต่ก็ได้โทรถามพี่เชฟบอลมาแล้วพี่เชฟบอลบอกว่าเขาจะลองให้หนึ่งรสเป็นรสหอยเม่นอันนี้พี่โมชอบหอยเม่นด้วยไอติมรสหอยเม่นอะเคยกินปะล่ะโคตรแปลกเห็นปะตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ ร้านอยู่ตรงแบบสุดซอยอยากจะบอกว่าตอนแรกคิดว่าไม่ไกลแต่จริงๆอะไกลมาก
เรียกว่าลึกเลยดีกว่า จริงๆอาจจะเป็นสิ่งที่เราคิดมาเราก็ได้นะคือพอเราเดินไปถึงปุ๊บเราจะอยากกินของเย็นๆเยอะๆใช่ไหม
งั้นคือไอติมร้านเขา
ก็เลยสั่งเยอะๆประมาณนั้น
อ๋อกลยุทธ์อยากจะบอกว่าไอติมร้านนี้รสชาติแปลกยังไม่พอเชฟก็มีความอินดี้สูงด้วยและราคาก็ค่อนข้างนิดหนึ่งสกูละ100เตรียมเงินเตรียมตังค์เตรียมร่มมาให้ดีโอ้โหคนเยอะมากร้านเปิดเที่ยงเรามาสายไปครึ่งชั่วโมง รู้สึกคนเยอะมากจะเหลือถึงเราปะวะเขาบอกรสน้ำมนต์กับรสพวงมาลัยเนี่ยคือขายดีมากแล้วจะไม่ค่อยอยู่เหลือให้กับคนที่มาช้า <laughs> เงี้ยก็คือเหรอ
ครึ่งชั่วโมง
คนเยอะจริงว่ะแล้วยิ่งมีคนมารีวิวคือคนเยอะมากอ่ะ ตะกี้พี่ลูกค้าคนหนึ่งเขาบอกว่าเอาจริงๆอะข้างในร้านมันเล็กเขาไม่ได้มีบัตรคิวอะไรหรอกแต่ข้างในมันเล็กแล้วก็คือเข้าไปเลือกรสชาติที่อยากชิมแล้วก็เอาออกมาชิมข้างนอกแล้วถ้าเกิดอยากกินรสไหนก็เข้าไปสั่งแค่นั้นถ้าพิมพ์ชิมทุกรสชาติเขาจะด่า
ซื้อทุกรสชาติอะ
โอ้โห ร้านนี้ขายขนมปังด้วย ทำแบบสดๆเลยอะวันต่อวัน อยากชิมรสไหนกันบ้าง
ชี้แจงลูกค้าอย่างเดียวครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 เราจะให้ลูกค้าชิมด้านหน้าร้านนะครับ
ได้ค่ะเอาทุกรสเลยได้ไหมคะ
ได้ครับได้
เอาขนมทุกรสนะคะ
ตัว
เราจะรู้ไหมว่ารสไหนเป็นรสไหน ห่างผู้คนแล้วขออนุญาตถอดแมส
โอ้ยร้อน
ร้อนจริงถามว่าแต่ละอันรสอะไร <laughs> จำไม่ได้พิมพ์ request เป็นรสชาติแปลกกับรสชาติแบบ original ทั่วๆไปหาได้ไม่ยากอย่างเช่นรสวานิลาอะไรอย่างเงี้ยน้ำส้มอันนี้พิมพ์ไม่รู้นะว่ารสอะไรบ้างลองชิมก่อน โอ้อันนี้รสอะไรไม่รู้แต่อร่อยมากอะ อร่อยมาก
ปัญหาคือไม่รู้ว่ารสอะไร
วานิลามั้งอร่อยมากพี่โมต้องชอบอร่อยอร่อยจัดเลยอะ
ถ้าเราอยู่ในสเกลที่อย่างละลูกมาเลย
ได้
กินกันไหวไหมก่อน
หมดต้องลองทุกรสเลย
นี่ก็อร่อย
พี่โมกับพี่ก้าคุยกันว่าจะซื้อทุกรสเลยหรือกันให้พิมกินแบบหนำใจแต่ว่าตอนนี้เขาตักมาแล้วเสียดายของไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะแต่มันอร่อยทุกรสเลยอะ โอ้ ไม่รู้รสไหนเป็นรสไหนเดี๋ยวค่อยรีวิวเต็มๆตอนสกู๊ปที่ซื้อมาทั้งหมดแล้วแล้วกันตอนแรกกะจะซื้อแค่รีวิวแค่รสชาติแบบแปลกๆเพราะว่ามันแพงแต่กลายเป็นว่าโอ้โห100นี่คือโคตรคุ้มค่ารสชาติพรีเมียมอร่อยแบบมากอะตัดภาพไปตอนซื้อเลย
นี่แค่ชิมนะ
หลังจากที่ชิมหมดทุกรสแล้วพูดเลยว่าอร่อยทุกรสแต่ถามว่ารสไหนเป็นรสไหนจำไม่ได้อันนี้ก็เลยคุยกันว่างั้นเราก็เลือกรสที่เราอยากลองกินหรือกันเราจะได้แบบรู้ว่าโอเครสชาตินี้เป็นยังไงยังไงยังไงแต่พูดได้เลยว่าทุกรสอร่อยหมดเลยเดี๋ยวจะเข้าไปสั่งกัน ขอบคุณค่ะ ได้มาแล้วอะโวคาโด ซึ่งอันเนี้ยวอฟเฟิลเขาทำสดๆเลยนะทุกคนมา มันมีความแบบ สดชื่นบางอย่างอะเหมือนมันเติมแต่งไปมากกว่าอะโวคาโดอะโอ้ อร่อย หอมมากโอ้เป็น100 บาทที่คุ้มค่าพูดเลย ถ้าใครใส่อะโวคาโดแล้วชอบอยู่แล้วอะพิมแนะนำให้ลองมันดีมากอันนี้คือ orange juice หรือน้ำส้มนั่นเองคือแต่ละอันนะที่เขาตักมา1สกู๊ปอะเขามีการชั่งน้ำหนักนะเว้ยไม่ใช่ว่ากะเอาปริมาณเท่ากันสม่ำเสมอทุกถ้วย น้ำส้มสายน้ำผึ้งแบบดีๆอะทุกคน เปรี้ยวหวานกำลังดีกินแล้วสดชื่นอะแบบ สดชื่นมากชอบ ปกติอะพิมพูดเลยว่าพิมเป็นคนไม่ค่อยชอบกินไอติมแต่ร้านเนี้ยโหได้ใจมากอร่อยมาก มาอันนี้ช้อนใหม่นะจ๊ะขอลองโด
วานิลา
เนื้อแบบเนียนมากและอย่างอะไอติมเขาทำเองอะมันเลยละลายเร็ว
โอ้โห
เหมือนขนมเค้กวานิลากลิ่นแบบนั้นเลยอะ
เออสมแล้วที่100
Love ไหม love
ดี ดีมาก
อันนี้ choc sherbet เชอร์เบตมันคือไอติมที่มันไม่มีนมพิมก็เลยงงๆว่ามันจะรสชาติเป็นยังไงวะ
มันต้องเข้มมากหรือเปล่า อือหือ
เป็นไง
ช็อกโกแลต bar dark choc มันข้น
โอ้โหนึกว่าโกดิว่า
มันแบบมันไม่ผสมนมแล้วคือมันได้รสชาติช็อกโกแลตแบบเข้มข้นมาก
ตัวนี้หมดแล้วนะ
อ๋อจริงเหรอตะเกียงเต็มๆอยู่เลย
ในร้าน หมดแล้ว
โอ้ อันนี้ อะไร peanut butter ตะกี้พิมพ์ลองชิมนิดนึงแล้วกลิ่นถั่วคือชัดมาก
peanut butter กัน ไหม
ถั่วชัดมาก
love ถั่วอย่างผมโคตรดี
เป็นคนไม่ชอบกินถั่วก็เลยรู้สึกว่าโอ้ถั่วอ่ะเดี๋ยวลองอันนี้ Coffee Almond Fudge
โอ้
หอมกาแฟมาก
กลิ่นเขาชัดเขาดีหมดเลยเนาะ
ชอบไหนสุด
อุ้ยตาย
สองอันนี้คือรักหมดเลยปะเพราะว่าพี่กาชอบกินถั่วแล้วก็ชอบกินกาแฟเลือกไม่ถูก
เลือกไม่ได้
<laughs> พี่โมชอบอะไรสุดตะกี้วานิลากับช็อกโกแลตพี่โมชอบทั้งช็อกโกแลตและวานิลา
เออก็ทั้งสองอันเลย
<laughs> ไปเดี๋ยวพิมพ์รีบไปซื้อรสชาติแปลกๆก่อนเดี๋ยวหมด จริงๆอ่ะมันมีประมาณ5รสแล้วมันก็มีรสสตรอเบอรี่มะแขวกแต่พิมพ์ชิมแล้วพิมพ์รู้สึกว่ามันก็อร่อยแต่มันก็ไม่ได้แปลกขนาดนั้นอ่ะก็แค่สตรอเบอรี่ที่เปรี้ยวขึ้นมาหน่อยนึงก็เลยไม่ได้สั่งมาก็เราก็สั่งอันนี้ flower หรือชื่อว่าพวงมาลัยเห็นป่ะมันจะมีแบบเป็นกลีบดอกไม้อยู่ด้วยไม่รู้ว่าใช่อันแรกที่พิมพ์กินหรือเปล่าแล้วมันอร่อยมากอร่อยแบบตาตึงใจลอง อันนี้คืออันแรกที่พิมพ์กินแล้วตาตึงใจมาก อ๋อ
อธิบายดิมันยังไงนะ
มันอร่อย <laughs> อธิบายไม่ถูกกลิ่นหอมอ่อนๆของดอกไม้แล้วก็ความหอมๆนวลๆนมๆอันนี้ที่เด็ดเลยยกให้ number one ยังไม่ได้กินอันอื่นเลยอันนี้เขาบอกว่าเป็น Fisherman รสเชอรี่ซึ่งสีมันก็ดู ว้าอันนี้หกนี่ตีเลยนะอันนี้รักสุดเลยนะ
มืออ่อนมืออ่อน
มาลองชิม กินแล้วสดชื่นมิ้นท์ถ้าใครชอบกิน Fisherman แล้วอยากกินในรูปแบบไอติมอันนี้ อ่ะช้อนใหม่นะคะอันนี้ Fisherman แบบเย็นๆสดชื่นแล้วมันไม่ได้เย็นจนแบบทรมานปากอ่ะ เป็นไง
Fisherman ไอเม็ดเลยอะกลิ่นอะอันเดียวกันเลย
นี่คือรส blue cheese
เรามีอดีตกับมันหรือเปล่า
เรามีอดีตกับ blue cheese
สเต็กคอหมูซอส Nutella เยลลี่ซอสทาบา โก้แล้วก็บลูชีส
ทำอะไรลงไปอ่ะน้ำตาเท่าไหร่
ถูกนู่นแหละ
เรามาดูกันว่าบลูชีสในรูปแบบไอติมของร้าน110 บาทจะอร่อยได้หรือไม่ ไม่ได้กลิ่น โอ้ มันชีสแบบ มันคือความชีส นวลนวลเข้มเข้มเค็มนิดนิดนึงมันเป็นกลิ่นบลูชีสที่ไม่เหม็นนะมันนวลมันอร่อยอะลอง
มาครับ หมูเยอะไปไหม
ไม่
แต่หน้าตามันเหมือนบลูชีสเป็นก้อนจริงอะ
แต่มันหอมนวลอร่อย
ไม่กินนะ
ทำไมตากระตุกอย่างนั้นสีหน้าเขาอธิบายไปหมดแล้ว
บอกไม่ได้อะ
ไอติมเนื้อเขาหนึบดีเนาะ อะไรวะไม่อร่อยเลยเหรอ
มันคือรสชาติที่อยู่ในของคาวอะ
แต่มันก็มีความนวลนะ
นึกถึงไอ้นี่เลย
อะไร
ไอติมใส่ซีอิ๊วดำ
Feel นั้นมันจะมีความแบบ salted caramel นิดนึง salted มีความเขาบอกว่าความเค็มที่พอดีอยู่กับอะไรก็อร่อยมาอันนี้รสมิโซะ Feel เหมือนไอเนี่ยอะไรนะ ดังโง่อะรสชาติมันเป็นอย่างนั้นมันจะมีความหวานหวานเค็มๆหอมๆแบบนั้นอะทุกคน
ดังโง่ย่าง
ดังโง่ย่างซอสน้ำตาลอันนั้นอะรสชาติเหมือนอันนี้เลยอยากให้ลองอันนี้กับอันนี้แล้วเดี๋ยวเราไปลองรสหอยเม่นอันสุดท้ายกัน ลองอันนี้ก่อนอันนี้ของหวานอันนี้พวงมาลัย
อือหือ
เป็นไง
เหมือนเอาดอกไม้มาฟาดหน้า
เหมือนเดินอยู่ปากคลองตลาด
เหมือนจะไม่ดีแต่มันก็ดีเอ๊ะยังไงอันนี้ the best number one ของพิมเลย
เหมือนอยู่ในห้องพระ
อ๋อ
ดอกมะลิอะไรอย่างนั้นเหรอ
พวงมาลัยแบบ
ก็ตามชื่อพวงมาลัยอ่ะลองมิโซะ
มิโซะ
มิโซะครับ3 2 1อะไรอ่ะ
นี่มันโชยุ
อย่างที่พิมบอกเหมือนว่าไอซอสน้ำตาลในดังโง่
เหมือนเลย
แล้วรสชาตินั้นนะคนไทยจะไม่ชินปากแล้วพิมอ่ะเคยกินที่ญี่ปุ่นพิมก็ไม่ชอบมันรู้สึกของหวานมันไม่ควรรสชาติอย่างเงี้ยแต่ว่าส่วนตัวเนี้ยเขาทำออกมาได้กลิ่นดีเลยพี่โมชอบหอยเม่นเคยกินหอยเม่นไอติมปะ
เป็นยังไงก็ไม่รู้
ไปดูกัน ไม่กล้า เขาบอกว่าหอยเม่นเสียมันก็เลยทำไม่ทันเดี๋ยวเขาจะส่งมาให้ใหม่วันจันทร์ตะกี้ที่พิมพ์ไปคุยมาคือเชฟบอนเขาเป็นอาจารย์สอนทำไอติมอยู่ด้วยตามแบบพวกสตูดิโออะไรอย่างนี้แล้วเขาบอกกับนักเรียนว่าไอศครีมอะสามารถเป็นรสชาติอะไรก็ได้เพราะว่าญี่ปุ่นก็จะมีรสเนื้อม้ารสงูรสอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดที่อเมริกาก็จะมีรสแฮมเบอร์เกอร์อะไรเงี้ยแล้วเขาทำออกมาอร่อยมากและดีมากทุกคนอยากให้ทุกคนได้ลองกินรสชาติหอยเม่นที่ตอนนั้นเขาบอกว่าล็อกให้เราคือเหมือนบังเอิญไข่หอยเม่นรสมันเสียไปอะไข่หอยเม่นอะถ้ามันอุณหภูมิเปลี่ยนไปนิดนึงรสชาติมันจะเสียคือวัตถุดิบอะ sensitive ต่อสภาพอากาศประเทศไทยซึ่งตอนนี้ร้อนมากเขาก็เลยบอกว่าอยากเขาขอผลิตใหม่แล้วก็ส่งมาให้เราชิมวันจันทร์งั้นคว้าไปวันจันทร์กันเลย นี่สวัสดีวันจันทร์กันทุกคนพร้อมกับไอติมรสอุนิจากร้าน110 บาทเช่นเดิมลองดูกันว่าหน้าตาเป็นยังไง เฮ้ยตอนแรกเราคิดว่าจะเป็นแบบไข่หอยเม่นแบบมาโปะอะไรอย่างนี้เขามีการแบบตกแต่งน่ารักมีดอกไม้ด้วยดอกไม้อันนี้ food grade กินได้นะทุกคนถ้ามองดีๆอะ texture มันจะเป็น feel เหมือนเป็นไข่หอยเม่นไหมเป็นเม็ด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 เล็กๆไม่รู้เห็นไหม
อ๋อเห็น
เม็ดเม็ดเหมือนไข่กุ้ง ลอง first time 3 2 1
ไงไก่ใส่แว่น
พี่โมชอบกินอุนิพิมพ์ให้ช้อนใหญ่เลย <laughs> เดี๋ยวพิมพ์ถ่ายให้ พี่โมชอบกินอุนิคือพิมพ์เป็นคนใจดีไงพี่โมชอบกินทั้งอุนิแล้วก็ชอบกินไอติมด้วยทุกคนเด้อมา
3 2
3 2 1
ไม่ใช่อุนิหรอ
รู้สึกอะอูนิ
กลิ่นไม่อุนิมากเลย
เหมือนกินบ๊วยยังไงไม่รู้
บ้าไม่มีกลิ่นบ๊วยเลย
เอ้ยแต่ตอนกินเข้าไปมันก็มีแวบญี่ปุ่นขึ้นมาแต่มันก็
ญี่ปุ่นตลาดปลาเลย
กินทะเลอะ
สำหรับที่พิมพ์กินอ่ะพิมพ์รู้สึกว่ามันเค็มทะเลแล้วก็มีความนมหวานๆนวลๆเท่าที่พิมพ์ชิมนะทั้งหมดอะที่ recommend ที่พิมพ์ love ที่สุดนั่นก็คือรส flower หรือพวงมาลัยอันเนี้ยอร่อยมากพูดเลยว่าสาวๆต้องชอบรสชาติมันแบบดีมากๆจริงๆอันนี้คือแนะนำอยากให้ลองแต่อันอื่นก็แล้วแต่เลยละกันว่าอยากจะกินไหมพูดเลยว่าเป็นร้านไอติม homemade ที่อร่อยที่สุดที่พิมพ์เคยกินมาแล้วก็ขอยกให้ร้านนี้อยู่ใน Gozziira Guide ค่ะแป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 ะ อยากให้ทุกคนได้ลอง ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง มุ่งสู่2 ล้าน sub กัน
ส่งแล้วซับ
เย้ เป็นไงประทับใจ
อยากได้วาซาบิอะ
โชยุมาโชยุราด
เทพเจ้าเลย
ทำไมอ่ะ
สุด มา อันนี้พี่เขาส่งมาให้ เป็น signature ของทางร้านชื่อ Queen ยามัน แต่บางที่ก็เรียกว่า Queen Amen ตามเนี้ยทุกคนอ่านเอาอ่านไม่ออก อันนี้อยากบอกว่าพิมเคยกินแล้วอร่อยมาก มันเป็น feel แป้งคล้ายๆครัวซองแล้วก็แบบขอบเคลือบน้ำตาลแบบเคลือบคาราเมล กรอบอร่อย เห็นว่าเห็นความวาวๆอันนี้อยากให้พี่โมกับพี่ก้าลองกิน เอามากินล้างปากได้สุดยอด <laughs> โคตรอร่อย
ไม่ทัน
มากินเลย
โอ้โห
หืม
อืม
หู
อร่อย
อร่อยมาก
หู
พูดเลยว่าร้านนี้ไม่ได้มีดีแค่ไอติม เบเกอรี่ก็โคตรอร่อย อร่อยมาก อันเนี้ยต้องโดนถ้าใครไป recommend ร้านนี้นั่นก็คือไอติมพวงมาลัยแล้วก็ควีนยามัน น่าจะอ่านแบบนี้แหละ อร่อยมาก ต้องโดนแล้วสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบ อร่อยไหมชอบไหม
อร่อย
พี่โมพูดอร่อยอ่ะสุดยอดจริง
ไปร้านนี้ซื้ออันนี้กินแทนไอติมก็ได้นะ
จริง
หูอร่อยจริงว่ะ
ถ้าใครอยากลองกินก็ไปร้านนั้นได้ เดี๋ยวแปะ location ให้แล้วแหละสำหรับวันนี้มาตายมาโชว์ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบแล้วเจอกันใหม่ที่หน้า อร่อยมากอะอร่อยจริง100
เออ ชิ้นละเท่าไหร่นะ
ทุกอย่างอย่างละร้อยนะร้านนี้
พูดเลยว่า
เขาไม่มีตังค์ทอนใช่ไหม
ราคามันดูเหมือนแรงนะ แต่รสชาติคือเกินราคา
เกินจริงอันนี้
เกินจริงๆ พูดเลยร้านนี้โคตรเด็ด ไม่งั้นไม่อยู่ใน Gozziira Guide